ครูพระฤาษีรุ่นแรกนะฮะเนื้อสำริดนะของสำนักครูเสือหมื่นยันต์อาถรรพ์ของเรานะฮะ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับนี่นะ สร้างวันที่ 21 นะฮะพฤศจิกา66นะฮะขึ้น9ค่ำนะฮะ เดือน 12นะฮะนี่นะพฤศจิกายนนะ สร้างแค่30องค์นะครับเนื้อสำริดนะก็คือเนื้อนวโลหะนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทางรุ่นแรกของสำนักที่ครูเสือสร้างและก็เสกไว้นะฮะ โดยมี คุณเสือดำหอมหวนนะเป็นผู้ดำเนินการนะร่วมกับอาจารย์วสุนะแล้วก็พี่ต้นนะ นี่นะ สร้างว่าเป็นครูฤาษีนะ ผู้ใดบูชาก็ไม่อับจนหนทางนะฮะผู้ใดบูชาก็มีกินมีใช้ร่ำรวยมีเงินมีทองค้าขายดีมีโชคลาภแล้วก็ใครคิดไม่ดีหรือใครกลั่นแกล้งก็ขอให้จะมีผลในเรื่องการมหาสะท้อนด้วยนะฮะ100 เท่านะครับนี่นะก็คือครูพระฤาษีของเรานะครับ เขากุเรนรุ่นแรกเนื้อโลหะ